ใหม่ๆร้อนๆโอ้โหถูกใจจัง เครื่องแกงเผ็ด อืม สวัสดีค่ะ นิวกินแซ่บ Channel พี่น้องคะมาค่ะกิน วันนี้กิน ขนมจีนน้ำยา ขนมจีนแกงเขียวหวานพี่น้องค่ะนะ อยากกินแบบนี้นะคะ อยากกินเขียวหวานค่ะ ก็เลยแบบนี้กินแบบนี้ค่ะ พริกน้ำปลามานำส่วน โอ้บ่เห็นไม่นี่นะพี่น้อง ใส่เลือดใส่หมู เนื้อหมูแล้วก็เลือดหมูนะคะพี่น้องค่ะนี่ อืม ใหม่ๆร้อนๆโอ้โหถูกใจจัง เครื่องแกงเผ็ด อืม แต่ว่าอย่างนัวเลยพี่น้อง พริกน้ำปลา อืมเบิ่งอีกถ้วยหนึ่งพี่น้องถ้วยนี้พ่อใหญ่กิน แต่ว่าร่างกันต่อค่ะ ถ้วยเบิ่งปริมาณ ขอช้อนแบบว่าตักพริกน้ำปลาใส่
พ่อใหญ่นี่ย่างมาจากโรงแรมมาผู้สาวผู้ใด
หึ
พ่อใหญ่ฝรั่ง อู้กลับมาเนี่ยเมียผู้น้อย แม่หญิงแม่หญิงนั่งรถสองแถวมาผู้เดียว พ่อใหญ่นี่ย่างออกมา
อืม จับ อืมอืม พริกน้ำปลาบีบมะนาว เอาเลยอืม เอาไปเลย อร่อย ใช้พริกน้ำปลาแล้วอร่อยมาก นัว นัวเข้มข้นมาก อืม แซ่บดีนะ ไม่กินนานแกงเขียวหวาน อืมใช่แล้ว ตอนแรกว่าจะกินเขียวหวานไก่พี่น้อง ที่อยากกินหมูจริงๆนะ อืม ซ้ำนี่ก็อิ่มจนจุกแล้วของพ่อใหญ่แบบถ้วยใหญ่ฮะ อืม อืม เอาใหม่ ฮะ แซ่บพี่น้องค่ะ อืมอย่างอร่อย อืมมันเผ็ดต้องจับ ใส่พริกน้ำปลาเข้าไปแล้วสู้รสมากดีเลย แกงเขียวหวานพี่น้อง พอแล้ว เหลือนิดนึงบ่สู้พ่อใหญ่เลย แซ่บค่ะพี่น้องค่ะแกงเขียวหวานเขียวหวานหมูใส่เลือดหมู ขนมจีนแซ่บๆเป็นอาหารไทยง่ายๆเนาะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอให้มีความสุขขอให้ร่ำๆรวยๆค่ะใกล้ปีใหม่แล้วค่ะขอบคุณค่ะ